วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ดรวัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม หัวหน้าฝ่าย หัวหน้างาน และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ร่วมให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลยางศรีสุราษฎร์ อำเภอยางศรีสุราษฎร์ จังหวัดมหาสารคาม นำโดยนายพิทยารถี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลยางศรีสุราษฎร์ โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเข้าศึกษาดูงานในเรื่องการพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุ โดยมีนางสาวอรวรรณมโนรัตน์ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ สอง เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เป็นวิทยากรผู้ให้ความรู้ในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมศาสิมหนึ่ง ชั้นหนึ่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ สอง เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด